ผมและโปรโอ๊คนะครับเราก็มาตีกอล์ฟกันนะครับ ที่สนาม Dynasty Golf and Country Club นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าวันนี้มาสองคนมันก็ไม่มีอะไรเร้าใจนะโปรโอ๊คนะวันนี้จะบอกว่าที่โชคดีคือวันนี้คนน้อยมากนะ
ใช่ใช่ อาครับ
สนามนี้วันนี้คนน้อยจริงๆแล้วเพราะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมาหาเกมเล่นกัน
ใช่
ทำให้มันแบบมันกว่าเดิมโหดกว่าเดิมเพราะว่ามาสองคนต้องต้องบอกท่านผู้ชมมันอาจจะน่าเบื่อ
ครับ แต่มันต้อง
มันจะไม่สนุกเท่าไหร่
อ่า
มีแต่โดนเขากินอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะฮะ
ไม่
เราก็จะได้หาเกมมาทำให้เขาเสีย self บ้างเหมือนกัน
อา
นะครับซึ่งวันนี้เกมของเราไหนโปรโอ๊คแนะนำมาเลยแนะนำท่านผู้ชมเลยเกมอะไรดี
อ่า เกม
หยิบมาสองลูกแบบนี้มีอะไร
อ่า เล่นเป็นเกม Bad Ball
Bad ball
อ่า Bad
bad boy
ไม่ใช่ Bad Ball Bad Ball Bad Ball
bad ball อ๋อ bad ball นะครับก็เรียกได้ว่านำมาสองลูกเนี่ยครับ
ครับ
วิธีการคือวันนั้นต้องบอกว่าต้องเน้นนะสนามนะวันนั้นต้องไม่มีคนหรือคนน้อยมากๆซึ่งทำให้คุณสามารถเล่นสองบอลได้นะครับตีตีคนละสองบอลนั่นเองนะครับพูดง่ายๆมาถึงเริ่ม
ต้องไม่มีคน ใช่ครับ ครับ
tee off เนี่ยให้ตีสองลูกเลย
อา
โปรโอ๊คสองลูกผมสองลูก
อา
แล้วเราให้เลือกเอาลูกหนึ่ง
ใช่
เลือกลูกอะไร
เลือกลูกที่เป็น Bad Boy เอ๊ย Bad Ball
bad bad ball
Bad Ball
เลือกลูกที่เป็น bad ball นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกที่เป็นลูกไม่ดีเนี่ย
ครับ ครับ
มันทำให้เกิดอะไรโปรโอ๊ค
มันทำให้เราได้ฝึก เพราะว่า
อืม
ในทุกครั้งที่เราตีกอล์ฟเวลาเราเกิด pressure คือเราไม่สามารถจะตีอยู่ Fairway หรือว่าตีลูกช็อตดี ๆ ได้ทุกครั้ง แต่แปลกเราดันชอบซ้อมช็อตที่มันดี
ใช่
ๆ ซึ่งจริง ๆในกอล์ฟเนี่ย
อืม
เขาบอกเลยว่ากอล์ฟมันไม่ใช่เกมที่แบบว่า คือมันเป็นเกมที่ใครเล่นพลาดน้อยสุดแค่นั้นเอง
อ่ะถูก
ถ้าเกมที่ใครเล่นพลาดแสดงว่ามันเป็นเกมความผิดพลาด
ครับ
เราก็ต้องหัดให้ชินกับความผิดพลาด
เราก็ไปเล่นไปเล่นความผิดพลาดมันก่อนเลยแล้วกัน
เราไปเล่นความผิดพลาด ใช่เราไปเล่นงานมันก่อนเลย
นะ อ่าเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่ามันเป็นเกมที่ทำให้เราได้ฝึกนะครับท่านผู้ชมเราตีไปหนึ่งสมมติหนึ่งลูกดีหนึ่งลูกตกทรายอย่างเงี้ย
<chuckles> อา
ให้เลือกเอาตกทรายครับเพราะว่ามันทำให้เราเล่นยากขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีที่ทำให้ดีที่สุดของคุณคือคุณตียังไงก็ได้ให้อยู่ดีที่สุดทั้งสองลูก
ครับ ใช่
ไม่ใช่ว่าดีลูกเดียวอีกลูกไม่ดีถูกไหมนั่นคือความแน่นอนในการเล่นกอล์ฟในเกมกอล์ฟของเราก็จะดีขึ้นด้วย
ถูใช่ ใช่ครับ ใช่
นะครับซึ่งจะทำให้นะครับเรามาดูผลงานกันนะครับว่าพอมาดูตีลูก bad ball แล้วเนี่ยผลงานจะเป็นยังไงสกอร์มันจะเละขนาดไหน่
ใช
นะครับเพราะฉะนั้นต้องคุมเกมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงก็ตามผมและโปรโอ๊คเราจะไปลองเล่นเกมนี้ให้ดูครับว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวโปรโอ๊คไป
ใช่ ใช่ครับ
tee off เลยครับ
ครับ Tee off เลยนะครับ หนึ่งลูก แย่แล้ว
เอาแล้วหนึ่งดอกไปแล้ว
<chuckles> เอาแล้ว เอาแล
ไม่มีตัวเลือก้แล้ว
ว เอา
เอาสองลูกเลย
สองลูก อ่า ลูกไหนแย่กว่า โอ้โห
ลูกแรกอยู่แล้ว
ตั้งแต่ลูกแรกจะแย่กว่า
ลูกแรกอยู่แล้ว
โอ้โห สุดยอด <laughs> อ่ะผมว่าอยู่นะ
น่าจะข้ามนะ
ข้าม นั่นแหละ
อ้าวโอเค
โอเค เดี๋ยวไปลุยกันตรงนู้น
มีให้เลือกลูกดีอยู่
เดี๋ยวไป เออ
ก็ลูกแรกนะครับก็ของโปรโอ๊คนะครับ
ครับลูกแย่แล้วนะ
เออลูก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 นี้ลูกที่สองสิ
ลูกลูกแรกเออใช่นี่ลูกสอง
ลูกที่สองลูกที่สองเกือบแฟร์เวย์นะครับแต่ไปดูลูกแรกกันครับทางนู้น
ครับ โอ้โห
อ่า
โอ้โห
รวบซ้ายมากกว่านิดนึง
เกือบแฟร์เวย์เหมือนกันนะฮะ
ครับตอนนี้ก็คือ <coughs> ลูกที่สอง
อ่ะ ครับ
ซึ่งเมื่อกี้เราคุยกันแล้ว
ฮะ
ถ้าเกิดว่าให้โอ๊คเลือกเองก็ไม่ได้เนาะมันต้องเป็นผมที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือกเพราะฉะนั้นลูกนั้นง่ายไปเอาลูกนี้ดีกว่านะครับยังต้องตี
ใช่ อ่า โอเค โอ้โห
ตีต่ำๆนิดนึงนะครับแล้วก็หรือจะตีวางดี
จะไปยังไงเนี่ย อืม
อ่าโปรโอ๊คงั้นเอาลูกนี้ลูกนั้นเดี๋ยวผมไปเก็บลูกนั้นให้
ครับ ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับผมโอ้โหลูกมัน ค่าเท่ากันเลยฮะ
ตีข้ามเลยไหม
ไม่นะ ค่าเท่ากันก็ไปได้นี้ก่อน
โอเค
ไปแค่นี้ก่อนไปแค่นี้ก่อน
play safe ไปครับ ยอดเยี่ยมยอด
โอเคครับ พี่อาร์มต้องเป็นลูกนู้นเลย ลูกนู้นเลย
ผมนี่ topspin ตลอด
ตกหยุดจริงๆใช่
แล้วก็ลูกนู้นนะครับเป็นลูกสองให้เอาลูกไหน
หยุดแน่นอน ครับ เอาลูกสองครับลูกนู้นครับลูกนู้นครับตัวนู้นมันแย่กว่าอ่ะผมเก็บไว้ให้
อ่างั้นเดี๋ยวเก็บลูกนี้ อันนี้เป็นพาสี่ โอ้ยบีบ บีบหัวใจ
ต้นต้นไม้กินลูกไปแล้วครับ
ต้นไม้กินลูกไปแล้ว
โอ้โห อยู่ด้วยกันก่อน อึ๊บ โอ้โห แน่นอนจริงๆ
อือหือสั้นนิดเดียวครับเยี่ยม
สั้นนิดเดียวครับ
เยี่ยมเลยถือว่าสูสีกันนี่ตีมาประคองประคองรอกันตลอดเลย
สูสีสูสี ประคับประคองรอนตลอด โอ้โอ้นิดเดียว
จบไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่า
ครับ เหนื่อยเลย
ล้มลุกคลุกคลานกันมาเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วอย่างการเล่นวันนี้มันจะทำเป็นการเล่น two ball นะครับตีสองทีเนี่ย
ใช่
ในช็อตแรกเท่านั้น
ใช่ครับ
ที่เป็น driver ซึ่งมันจะทำให้ไม่เสียเวลามากเกินไป
ใช่แต่มันก็ยากแล้วนะช็อตแรกอะพอดูลูกผมสิ
โอ้โห เมื่อกี้ ใช่ไหม
ใช่
ของโปรโอ๊คเนี่ยลูกแรกเนี่ยเข้าลึกไปหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกสองต้องใช่ป่ะยังก็ต้องอย่าให้แย่กว่าเดิมอ่ะต้องให้ดีกว่าเดิมก็ก็ดีกว่าเดิมก็อยู่ในแฟร์เวย์
ใช่ครับ ใช่ต้องอยู่ ใช่ ถูก ใช่ครับ
แต่ของผมเนี่ยดีทั้งคู่แต่ถึงเวลา Pressure นะ
ใช่ครับ
ตีอยู่ๆเนี่ยตีหลุดหลังลูกเฉยเลยนะเพราะว่าจะบอกว่าการเล่นแบบนี้มันทำให้เรา
ใช่ครับ
pressure ตัวเราเองด้วยแต่เป็นการฝึกตัวเองด้วยในตัว
ถูก ใช่
นะครับ ก็เรียกได้ว่าตีมาเนี่ยผัดกันพลาดผัดกันอะไรตลอด ก็ถือว่าสกอร์ใกล้เคียงกันก็โอเค
ใช่ โอเค
แต่เป็นการฝึกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ผมเชื่อว่านะครับอย่างน้อยนะครับหนึ่งทำให้ driver เราอะตีแน่นอนขึ้น เมื่อกี้ผมอุตส่าห์เลือก
ถูก
driver ดีแล้วนะ
อา
ดีว่าช็อตสองเนี่ยยังแบบไปพลาดก็เลยกลายว่าเราก็เลยมาสูสีกันละ เพราะตอนแรกโปรโอ๊คก็ต้องก็ต้องเคาะเข้ามาเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ผมต้องเคาะเข้ามา
นะ แต่ก็อย่างเมื่อกี้โปรโอ๊คตกทรายเงี้ย ถ้าเล่นเกมอีกเกมหนึ่งอันนั้นก็อาจจะมีค่าต้องต้องโดนค่ากาแล้ว
อาๆ ๆ ๆ
แต่เนี้ยไม่ต้องโดนก็ถือว่า
ใช่ ใช่
อยู่ที่เราเลือกเล่น ถ้าบางคนเอามารวมกันหมดก็มีนะ
อืม โอ้โฮ รวมหมดนี่ โอ้โฮ เหนื่อยเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่
เหนื่อยเหมือนกัน นะ
ก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็เชื่อว่านะครับยังไงท่านผู้ชมลองเอาเกมแบบนี้ไปเล่นดูอย่างน้อยฝึกในช็อตแรก
ใช่ครับ
ทำให้การ tee off ของเราแน่นอนขึ้น และถ้าเป็นพาสาม
เราจะได้ไม่ โอ้โฮ
พาสามเนี่ยจะเห็นชัดเจน เพราะเป็นการตีเหล็ก
ใช่
ซึ่งสมมติ on กับตกทรายเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องตีก็ได้
ให้มัน on
ให้มันอยู่เออให้มัน
ให้มันอยู่
on หรืออยู่ขอบขอบก็ยังดี แต่ไม่ใช่ว่าตีไปใส่ลูกแรก
ถูก
on แล้วลูกสองใส่พลังเงี้ยอาจจะพังได้
ใช่ครับ
นะยังไงก็เชื่อว่านะครับลองนำไปใช้กันดูนะครับ เชื่อว่าสนุกแน่นอนแล้วก็ทำให้พัฒนาเกมกอล์ฟของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณโปรโอ๊คมากนะครับ
ครับ
มาออกรอบกับเราในวันนี้นะครับ ได้เล่นเกมแบบนี้สนุกแบบนี้นะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง
ครับ
Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ